จะไม่แนะนำติดตัวกุญแจดิจิตอลนะฮะแบบตัวกดรหัสนะฮะก็คือวิธีเจาะนะครับ มันก็จะเจาะแบบนี้เราจะ mark สีตำแหน่งไปให้นะครับคือ center ตรงนี้หกเซนให้ดูตรงนี้นะครับและระยะห่างตรงนี้คือห้านิ้วครึ่งนะครับผม อันนี้คือ แล้วก็ตัวด้านล่างนี้ก็คือเนี่ยที่เรา mark สีไปให้เนี่ยฮะก็จะเจาะแบบนี้ครับตรงนี้เป็นฝั่งกุญแจอันนี้ฝั่งวงกบเป็นแบบนี้นะฮะ คือเจาะออกมาเสร็จแล้วเนี่ยครับเราเจาะออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้ดูนะฮะตัวนี้เดือยลิ้นตัวนี้นะฮะซ้ายขวาก็พลิกได้เลยนะครับใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างบนนะฮะตัวนี้เราให้ไปมันจะไม่ได้บิดเดือยออกมานะฮะก่อนเราจะติดตั้งเราต้องบิดเดือยให้เป็นแนวตั้งอย่างนี้ก่อนครับเอาด้านแบนเนี่ยลงล่างนะครับ เราก็จะมาติดมือจับก่อนนะครับก็คือมือจับก็อันนั้นเป็นด้านนอกก็เอานี้สวมเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็น็อตเขาจะให้น็อตไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ยึดตรงล่างนี้นะครับ ยึดตรงล่างไว้ก่อนยังไม่ต้องแน่นนะครับตัวนี้ แล้วเขาจะให้แกนแล้วก็แหวนไปแบบนี้นะครับก็คือแหวนตัวนี้เขาจะให้ไปประมาณห้าหกตัวเราจะใส่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความหนาของประตูฮะของเราเนี่ยประตูหนาประมาณสี่เซนครึ่งเราใส่แหวนประมาณตัวนึงนะฮะ เอาด้านสั้นนะครับใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็ขยับตรงนี้ฮะนี่นะฮะ ใส่เข้าไปให้ตรงแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองมาเช็คดูว่ามันทางเนี้ยมันตรงไหมนะครับถ้าตรงก็ขันแน่นได้เลยนะครับผมแล้วตัวนี้เขาก็จะให้ไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะครอบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปสองตัวนี้ครับ ขันน็อตตัวนี้เสร็จนะฮะคือเราจะเช็คตรงนี้ดูถ้าตรงนี้มันมีช่องว่างมากเราก็ต้องเพิ่มแหวนเข้าไปหรือมันแน่นเกินตรงนี้มันจะกดแล้วไม่เด้งอันนี้ของผมพอดีเพราะว่าประตูผมสี่เซนครึ่งนะครับ ก็คือถ้าใส่แหวนเยอะไปกดปั๊บตรงนี้จะไม่เด้งออกมานะครับ ถ้าใส่น้อยเกินไปตรงนี้จะมีช่องว่างนะครับโอเคอันนี้เรียบร้อยผมใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอาจานครอบลงไปนะครับ แล้วเขาจะให้เกลียวตรงนี้ไปแล้วขันประกบเข้าไปนะครับก็ให้ตัวขันตรงนี้ไปนะครับก็ใช้นี้ขันไปเลย อันนี้เขาก็จะให้ ตัวตัวหนอนกับกุญแจหกเหลี่ยมไปอันนี้ของผมใส่ตัวหนอนเข้าไปแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ตรงนี้ล็อกให้แน่นเลยนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้เราเช็คก่อน ตัวมือจับใช้ได้คราวนี้เราจะมาติดตัวกุญแจนะกุญแจนะครับอันนี้เราบิดเดือยมันออกมาแล้ว คือตัวเนี้ยสำคัญฮะก็คือเขาให้เป็นแบบแบนๆอย่างนี้เราไม่รู้ว่าติดผิดหรือติดถูกเราต้องหมุน ให้มันเป็นแนวตั้งนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะแนวตั้งแล้วเราก็ใส่ออกมาจากฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะใส่ออกมาจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ขันน็อตฝั่งนี้นะฮะ เหล็กตัวนี้นะครับใส่อยู่ตรงนี้นะครับเอาสายไฟลอดออกมาครับ สายไฟกดลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ตรงก็ขันน็อตได้เลย พอขันเสร็จนะฮะ เราก็ใช้ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ต้องบิดไปแนวตั้งเหมือนกันครับ เนี่ยให้เป็นแนวตั้งเหมือนกัน สายไฟก็เสียบเข้าไปนะครับ เก็บสายไฟเข้าไปในร่องนี้นะครับอย่างนี้นะครับ พอประกอบแบบนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่ในรางถ่านดูแล้วก็เราจะเซตระบบนะฮะตรงฝาตรงนี้เรายังไม่ต้องครอบเข้าไปนะฝาตรงนี้เรายังไม่ต้องครอบเข้าไป กดปุ่ม power ในค้างไว้นะครับเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปครับ กดไว้นับหนึ่งสองสามปล่อยฮะ แล้วก็กดอีกครั้งนึงครับ มันจะปรับระบบเป็นซ้ายขวาฮะเพราะว่ามันจะตามประตูเราโอเค เนี่ยเฟืองมันจะร้องประมาณนี้สองรอบ โอเคแบบเนี้ย คนติดตั้งพอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขั้นตอนตั้งรหัสหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราจะมา แนะนำอีกทีนึงแล้วก็ฝาตัวนี้ครอบเข้าไปฮะ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ด้านข้างสองตัว ด้านล่างหนึ่งตัวนะฮะ ปิดแล้วก็ ปิดฝาเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เกลียวตรงนี้นะครับปิดฝาหัวน็อตเข้าไป แบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับโอเคครับ